วันนี้เราจะมาคุยถึงโปรเจกต์ OMNI CONNECT เป็นโปรเจกต์ใหม่ของบริษัท Unilever ที่เกิดมาจากการศึกษาวิจัยพฤติกรรมของผู้คนในโลกยุคใหม่ดังนี้ เทคโนโลยี เราเติบโตมาควบคู่กับเทคโนโลยี โซเชียลเน็ตเวิร์ก เราไม่ได้ไว้ใช้แค่เพียงการสื่อสารเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นวิถีชีวิต และโลกกำลังเปลี่ยนแปลงตามพฤติกรรมนั้นแล้ว มีความมั่นใจ เรามั่นใจในตัวเอง และกล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่าง มีความคาดหวังสูง มีแรงบันดาลใจในการสร้างธุรกิจ เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง มีอิสรภาพทั้งทางการเงินและเวลา ถ้าเราสามารถทำธุรกิจที่สอดคล้องกับกระแสโลกได้ดีไหมคะ Why Startup น้อยคนที่มีทุนมหาศาลสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง จากเดิม เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดย่อม ที่ต้องใช้ทั้งสมอง แรงและเวลา ซึ่งเราต้องใช้ทุนของตัวเอง หรือกู้กับสถาบันการเงินต่างๆ เพื่อใช้เริ่มต้นธุรกิจ แต่วันนี้ สตาร์ทอัพ ธุรกิจที่เราสามารถเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัด โดยเงินลงทุนมหาศาลที่คู่ค้าพร้อมที่จะหยิบยื่นให้กับเรา ถ้าวันนี้เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองได้ทันที โดยการลงทุนของคู่ค้าดีกว่าไหมคะ หลายสตาร์ทอัพสำเร็จจากการ Connect เชื่อมต่อผู้คน ผลิตภัณฑ์ บริการไว้ด้วยกัน Google เชื่อมต่อผู้คนกับคลังข้อมูลมหาศาล เปรียบเสมือนห้องสมุดของโลก Facebook เชื่อมต่อผู้คนนับล้านไว้ด้วยกัน YouTube เชื่อมต่อผู้คนกับแหล่งรวมคลิปวิดีโอจากทั่วโลก Uber เชื่อมต่อผู้คนกับการเดินทางบนท้องถนนทั่วโลก Airbnb เชื่อมต่อผู้คนกับที่พักอาศัยทั่วโลก สตาร์ทอัพเหล่านี้สร้างมูลค่าธุรกิจหลายพันล้านบาทต่อปี อัตราความสำเร็จสูง อัตราความล้มเหลวสูงเช่นกัน เฉพาะในไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลว เนื่องจากไม่มีความต้องการที่แท้จริงในตลาด ขาดเงินทุน ขาดทีมงานที่ใช่ ไม่สามารถแข่งขันได้ ปัญหาต้นทุนและราคา คุณภาพสินค้าต่ำ แต่ถ้าวันนี้เรามีคู่ค้ามืออาชีพ ช่วยจัดการสาเหตุเหล่านั้น ลดความเสี่ยงในธุรกิจของเราจนแทบเหลือศูนย์ ดีกว่าไหมคะ วันนี้เรามีโอกาสเริ่มต้นธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ด้วยคู่ค้าระดับโลก Unilever หนึ่งในบริษัทผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยอดขาย สองล้านล้านบาทต่อปี จัดจำหน่าย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก มีผลิตภัณฑ์ขายดีกว่า สี่ร้อย ตราสินค้าจากทุกมุมโลก มีผู้บริโภคสินค้าเรากว่า สองพัน ล้านคนในทุกๆวัน ใช้งบวิจัยและพัฒนาสินค้า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี ถ้าบริษัทนี้สนับสนุนธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ดีไหมคะ ช่องทางเดิม สินค้า Mass Product ของ Unilever เช่น Dove Lux Pond's Sunsilk ไอศกรีมวอล ชาลิปตัน คนอร์ จะจำหน่ายแบบค้าปลีก ยกตัวอย่างหนึ่งเจ้า เซเว่นอีเลฟเว่น มีหลายพันสาขาทั่วประเทศ คิดว่าเจ้าของช่องทางจัดจำหน่ายเหล่านี้ รายได้มหาศาลไหมคะ ช่องทางใหม่ Unilever เปิดช่องทางใหม่ที่เราสามารถสำเร็จไปด้วยกัน ด้วยสินค้าระดับพรีเมียมคุณภาพสูง ครอบคลุมทั้งสุขภาพและความงาม ที่ชื่อว่า OMNI CONNECT ขยายธุรกิจแบบ โอ ทู โอ คือได้ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ซึ่งเราสามารถเป็นเจ้าของช่องทางจัดจำหน่ายใหม่นี้ได้ ถ้าเจ้าของจัดจำหน่ายแบบเดิมสำเร็จและร่ำรวยได้ คิดว่าเราเป็นเจ้าของช่องทางจัดจำหน่ายใหม่ ขยายธุรกิจไปได้ทั่วประเทศ ทั่วโลก แบบ โอ ทู โอ ทั้งออฟไลน์ออนไลน์ เราจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยยิ่งไปกว่าเดิมไหมคะ Unilever ลงทุนแพลตฟอร์มธุรกิจทางด้านออฟไลน์ ออนไลน์ไว้อย่างครบวงจร ออฟไลน์ ศูนย์กระจายสินค้าไว้บริการลูกค้าและทีมงานของเรา ครอบคลุมทุกภาคทั่วประเทศ บริษัทใช้เงินลงทุนสต็อกสินค้าแทนเรา Call Center ศูนย์บริการตอบคำถามมืออาชีพ สำหรับบริการลูกค้าและทีมงานของเรา ระบบจัดการและพัฒนา วางกลยุทธ์รับมือกับการแข่งขันตลอดเวลา รวมถึงสถาบันพัฒนาความรู้ เพื่อการขยายและต่อยอดทางธุรกิจแบบ โอ ทู โอ การวิจัยและพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพสูง ทันสมัย ตรงความต้องการตลาด เพื่อการสร้างฐานผู้บริโภคได้อย่างยั่งยืน ระบบจัดส่งทั่วประเทศ โดยคลังสินค้าที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้สินค้าถึงมือผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว ออนไลน์ ลงทุนในอีคอมเมิร์ซแบบครบวงจร สมัครเริ่มต้นธุรกิจแบบออนไลน์ได้ทันที จำหน่ายสินค้าออนไลน์ auto ship ออนไลน์ ระบบจัดส่งอัตโนมัติถึงบ้านลูกค้าทุกเดือน จัดเรตติ้งรีวิว ช่วยเพิ่มการตัดสินใจซื้อของลูกค้า บอกตำแหน่งที่ตั้งศูนย์ใกล้ปัจจุบัน อีเมล Subscription อัปเดตข้อมูลให้ลูกค้าและทีมงานของเราอัตโนมัติ แชร์คอนเทนต์ผ่านสื่อออนไลน์ มีนักการตลาดคิดคอนเทนต์เจ๋งๆ ให้เราขยายธุรกิจได้เลยทันที ห้องสมุดออนไลน์ แหล่งข้อมูลเพื่อการสร้างการเติบโตให้ธุรกิจของเรา ทั้งหมดนี้ Unilever ลงทุน Connect เครื่องมือทุกอย่างในแพลตฟอร์มธุรกิจ OMNI CONNECT เพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ดีไหมคะ ตัวอย่างคนสำเร็จในแพลตฟอร์ม OMNI CONNECT ร้อยตำรวจเอกเด่นอนันต์ยอดราช อดีตข้าราชการตำรวจ คุณวิสูตร เดชะภัทรวสุ อดีตผู้บริหารสถาบันการเงินระดับสูง คุณพวงแก้วอุเทนรัตน์ อดีตอาจารย์โรงเรียนชื่อดัง คุณธารินอุเทนรัตน์ ทายาทธุรกิจ คุณเจอรี่ คุณเจนหลุย อดีตเจ้าของธุรกิจอุปกรณ์สื่อสาร คุณณัชชาวิสุทธิโกศล อดีตเจ้าของโรงงาน คุณแสนรักวิสุทธิโกศล อดีตผู้จัดการธนาคาร คุณประดับเดือนพวงจันทร์ อดีตวิสัญญีพยาบาล คุณณัฐประภัสเจียระโอภาสกุล คุณธนันรัตน์จรัสเลิศศิริ เจ้าของธุรกิจ คุณอรนุชจิระอรุณ อดีตหัวหน้าฝ่ายการเงิน คุณบำรุงจิระอรุณ อดีตผู้จัดการธนาคาร ซึ่งทุกคนสามารถสำเร็จได้ในแพลตฟอร์มนี้ค่ะ OMNI CONNECT จะเชื่อมต่อคนทั่วโลกเข้าด้วยกันทั้งออฟไลน์ออนไลน์ เกิดเป็นเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคขนาดใหญ่ รับรายได้จากการขยายสาขาธุรกิจออกไปทั่วประเทศและทั่วโลก ตัวอย่างเช่น เราแชร์ข้อมูลสินค้าและธุรกิจออกไป จะเป็นทางออฟไลน์หรือออนไลน์ และมีนักธุรกิจสนใจเข้าร่วมธุรกิจ OMNI CONNECT กับเรา หก ท่าน หก ท่านนี้ทำซ้ำเลียนแบบโดยใช้แพลตฟอร์ม OMNI CONNECT เช่นเดียวกับเรา จะมีนักธุรกิจเข้าร่วมโปรเจกต์นี้อีกคนละ หก ท่าน กลายเป็น สามสิบหก คนในชั้นที่สอง ทำซ้ำอีก หก เป็น สองร้อยสิบหก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก คน รวมทั้งสิ้นแค่ทำซ้ำหกรอบ จะมีเครือข่ายผู้บริโภคทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น คน บริโภคคนละ หนึ่งพัน บาท เกิดยอดธุรกิจ ห้าสิบ ล้านบาทต่อเดือน อย่างนี้เป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่คะ ถ้ารับรายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดองค์กร เราจะมีรายได้ สองล้านห้าแสน บาทต่อเดือน หากเราประสบความสำเร็จเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีรายได้จากสินทรัพย์ที่เกิดจากการสร้างองค์กรผู้บริโภค สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน แบบนี้ดีไหมคะ เริ่มรับรายได้ง่ายๆ สี่ ขั้นตอน ลงทะเบียน ยูเน็ต Pro เป็นนักธุรกิจ OMNI CONNECT เพียง หกร้อย บาท หรือ เก้าร้อยห้าสิบ บาทได้มากิมินิ สอง ใช้สินค้าเพื่อรีวิว ประสบการณ์การใช้สินค้าของเราสำคัญ เราใช้ชิ้นไหนจะมั่นใจแชร์ชิ้นนั้น สาม เรียนรู้เพื่อให้เป็นโปรกับกูรู สี่ แชร์รัวๆทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ทำแค่สี่เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง จากที่ฟังมา โปรเจกต์ OMNI CONNECT คะแนนเต็ม สิบ ให้กี่คะแนนคะ ยินดีด้วยค่ะ ที่พี่มองเห็นช่องทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ชวนลงทะเบียน ยูเน็ต Pro เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิต มีเงินปันผลจากแผนธุรกิจ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกับ Unilever เข้าหลักสูตรสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจมืออาชีพ รับรางวัลท่องเที่ยว ถ้าอย่างนั้นลงทะเบียนเป็นคู่ค้ากับ Unilever เลยนะคะ